สวัสดีนะคะเพื่อน พี่ Sirirat Organic Garden นี่ พาเพื่อนมาดูอะไรคะนี่ อันนี้คือหอยเจดีย์นะคะ หอยเจดีย์ ที่เป็น ศัตรูพืช ของเราชาวสวนเกษตรอินทรีย์ อีกชนิดหนึ่งที่เป็นศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งที่ ร้ายแรงนะคะร้ายแรง คือ ถ้าที่สวนไหนนะคะสวนไหน ที่มี ตัวหอยเจดีย์เนี่ยนะคะ พืชผักไม่ได้กินนะคะเพื่อน เพราะว่าเขาจะกินก่อน กินตั้งแต่ตอนที่เราเพาะเป็นเมล็ดพันธุ์ เขาจะไปชอนชัยกินหมดเลยไม่ได้งอกนะคะเพราะว่าเขาจะฝังตัวอยู่ในดิน ซึ่ง ถ้าเราไม่สังเกตเราจะไม่เห็นเลยนะคะ เราจะไม่เห็นเลยแต่วันนี้พี่สิริก็ไปรื้อ เศษใบไม้เนาะไปรื้อเศษใบไม้ออก เนี่ย ก็เก็บขึ้นมาได้เท่านี้เพื่อนอันนี้คือแบบไม่ได้ตั้งใจเก็บนะ แค่เป็นบริเวณ1ตารางฟุตนะเนี่ยนะคะ นี่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมดเลย แต่พี่สิริเคยทำคลิปให้ดูนะวิธีกำจัด หอยเจดีย์หอยทากด้วยเกลือนะ ใช้เกลือโรย เราโรยลงไปในดินนะไม่ใช่โรยลงไปที่ตัวมันนะโรย เกลือ โรยเกลือลงไปที่ดินนะคะบริเวณดินนะคะเนี่ยโรยลงไป นะโรยลงไป เพราะว่า ตรงไหนที่มีหอยเจดีย์เนี่ย มันก็ จะตาย มันก็จะตายนะคะ ก็แล้วเสร็จ หรือถ้าไม่โรยเกลือแบบนี้ ก็ใช้วิธีการผสม น้ำนะเอาไปผสมน้ำก็ได้นะเนี่ยใช้เกลือโรยๆลงไปความเค็ม นะก็จะไปทำลาย หอยนะ เขาก็ จะสิ้นอายุไขนะคะเพื่อนๆนะจ๊ะ นะจ๊ะเนี่ยเยอะแยะไปหมด นะอันนี้หลังจากนี้แล้ว นะไม่ต้องดราม่าพี่สิรินะคะพี่สิริจะเอาไปใส่ถังน้ำหมัก เพื่อมาทำปุ๋ยรดราดพืช ของเรานะคะมี แร่ธาตุสารโพแทสเซียมแคลเซียมเป็นปุ๋ย ชีวภาพ อย่างดีนี่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีนะ นี่ นะคะ ก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ก็ไม่ต้องดราม่ากับพี่สิรินะคะเพราะว่าเขาเป็นศัตรูพืชที่ร้ายแรงนะคะร้ายแรงเลยนะคะ นี่ บ้านใครที่มีแล้วนะคะ ก็โปรด อย่าเก็บเอาไว้นะคะเพราะว่า มันมีแต่ทำลายนะคะมีแต่ทำลายพืชผลของเรานะคะทำให้เรา ไม่ได้ผลผลิตนะคะนะ ก็ขออภัยสำหรับเพื่อนๆที่ มีเมตตาจิตเนาะ ก็ ขออภัยจริงๆที่พี่สิริต้อง ใช้วิธีการ ทำลาย นะอาจจะบอกทุกคนอาจจะบอกว่าเป็นการทำลาย การสมดุลความสมดุลของธรรมชาติซึ่ง อันนี้คือเป็นวัฏจักรวงจร ของธรรมชาติเช่นเดียวกันนะ มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้ทำลายนะคะเพื่อนแต่ เมื่อเรามีศัตรูนะ มีศัตรูนี่คือศัตรูพืชของเรานะคะ พอเราเป็นเจ้าของพืชแล้วเขาก็คือศัตรูของเราเช่นเดียวกัน นะเราก็ต้อง กำจัดถูกไหมคะเราก็ต้องกำจัด ไม่งั้นเราก็จะไม่ได้กินพืชผักเนี่ยเราก็ไม่ได้กินนะคะ เราไม่ได้กินเพราะว่าหอยเจดีย์จะกินหมดนะคะเพื่อนๆหอยเจดีย์ ก็จะไป ช่วยกินแล้วก็ช่วย กำจัด นะเราก็ ไม่มีพืชผักกินนะเนี่ยใช้เกลือโรยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆการกำจัด หอยทากนะด้วยวิธีการใช้เกลือโรยลงดินเลยนะคะโรยลงไปเลยเนี่ยแบบนี้โรยลงไปนะคะ ก็จะทำให้หอยเจดีย์ สูญพันธุ์ดับพันธุ์นะคะ นี่เดี๋ยวพี่สิริจะพาไปอัปเดต ผักชีนี่ เห็นไหมคะผักชีพี่สิริ ที่ได้ใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ นี่กลับมา ต้นผักชีก็ ใบตกเนาะอันนี้รดราดน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ น้ำหมักของน้ำหมักข้าวน้ำหมักข้าวบูดนะน้ำหมักข้าวบูดกับ น้ำซาวข้าวปรากฏว่างามคักค่ะ ดูใบ ใบยาวมากเลย แล้วก็ตั้งขึ้นแสดงว่ามีการฟื้นตัวดีมากนะคะ ของผักชี นี่ อันนี้คือต้นกล้าจากเมล็ดพันธุ์ที่พี่สิริเคยทำคลิปเนาะมีเราได้เมล็ดพันธุ์ผักชีที่เราปลูกไว้ที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ย เสร็จแล้วมันก็ร่วงลงพื้นใช่ไหมคะ ต้นไหนที่รอดและแข็งแรงพี่สิริก็ย้ายนะ ย้ายมาทำการปลูกอยู่บริเวณเนี้ย คือถ้าย้อนหลังไปเมื่อ4 เดือนเนาะ พี่สิริมีคลิปที่พี่สิริปลูกผักชีเอาไว้นะ แล้วก็งามเนาะ เนี่ยจริงๆปลูกไว้เยอะกว่านี้ แต่เนี้ยที่มันเหลืออยู่นะคะ ที่มันเหลืออยู่ มันก็ น่าจะ ขยายพันธุ์ต่อไปได้เก็บกิน ดูเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าตรงนี้นะ อันนี้ วันที่พี่สิริกลับมาพี่สิริเอาเมล็ดพันธุ์ต้นใบแมงลักโรยๆเอาไว้ไม่รู้ว่า ใช่ต้นกล้าของ ใบแมงลักหรือเปล่าผักอีตูเนาะ นี่ เกิดอยู่เนี่ย นี่ นะ นี่ ถ้าใช่ก็ถือว่า Amazing ค่ะนะ เพราะว่า ได้ใบแมงลักไว้กิน เพราะว่าจริงๆแล้วบริเวณนี้มันจะมีทั้งโหระพาใบแมงลักกะเพรา อยู่ใกล้ๆกันเนาะ มันก็ แล้ววันนั้นที่กลับมามันเหลืออยู่ต้นหนึ่งที่ดอกมันกำลังแก่กำลัง จะโรยใช่ไหมพี่สิริก็ ต้นมันแห้งแล้ว ก็เลยดึงเอาดอกโรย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 ลงไปอย่างนั้นแหละ แต่ปรากฏว่านี่มันก็ขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะเป็นใบแมงลักเพื่อนๆ แล้วมีต้นกล้าที่เกิดขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นต้นกล้าผักขม อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นกล้าพริกเพื่อนๆ นี่ คือดินมีความสมบูรณ์ใช่ไหมคะเพื่อน เนี่ย นี่เป็นใบแมงลัก ดินมันยังมีความสมบูรณ์ มีแร่ธาตุสารอินทรีย์อยู่เยอะนะคะ คราวนี้เมล็ดพันธุ์ที่ร่วงลงไปในดินนะ แล้วพร้อมกับที่เราพี่สิริก็ได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดลาดลงไปนะ ก็เป็นเร่งให้เมล็ดพันธุ์ที่อยู่ใต้ดินน่ะ เกิดการ ขยายราก เกิดการงอกได้เร็วขึ้นนะ เพียงแค่ 2-3 วันเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์เขาก็เจริญเติบโตนะคะ เจริญเติบโตเกิดขึ้นมา มีเมล็ดพันธุ์ที่งอกเต็มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าอันนี้คือเมล็ดพันธุ์อะไรที่เกิดขึ้นเนาะเพื่อนๆ ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์อันนี้น่าจะเป็นใบแมงลักเนาะ นะถ้าเป็นใบแมงลักก็ดีมากเลยนะคะ แล้วก็มีกะเพรานะ กะเพราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีกะเพราเกิดหรือเปล่านะจ๊ะ นี่ อันนี้คือผักชีที่พี่สิริได้ย้ายมาปลูกเอาไว้อีกนะ อีกหม่องนึง นะ ปลูกไว้หลายหม่องนี่ ใบยาวเนาะ ใบก็ยาวนะ นี่ งามด้วยนะ ก็มี ช่องที่ปลูกผักชีได้งามเนาะที่พี่ศรีเข้าไปดูก็มี ของ น้องน้อยทำสวนนะคะน้องน้อยปลูกผักชีอันเนี้ยผักชีไปเรื่อยผักชีฝรั่งอันเนี้ยปลูกได้งามมากเลยนะคะเพื่อนๆน้องปลูกผักงามทุกอย่างนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ผักชี มะเดื่อฟิกของน้องก็งามนะถ้าใครสนใจต้นพันธุ์มะเดื่อฟิกก็ติดต่อได้นะคะที่ช่องบ้านน้อย ช่องน้อยทำสวนนะช่องน้อยทำสวนค่ะแล้วก็ถ้าใครสนใจเมล็ดพันธุ์ หรือว่าพืชพันธุ์ไม้ที่จะ ไปปลูกนะทั้งเป็นไม้ผลและไม้ป่าเบญจพรรณติดแท็กเข้าไปได้นะคะที่บ้านไร่วังพยอมพี่หน่อยจะมีเมล็ดพันธุ์มากมายนะที่เราสนใจนะคะเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่สิริก็พามาดูวิธีการกำจัดหอยเจดีย์เนาะด้วยเกลือนะคะด้วยเกลือนี่ ด้วยเกลือ แล้วก็มาอัปเดต พืชพันธุ์เมล็ดพันธุ์อินทรีย์ที่ได้ เติบโตขึ้นมานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราก็จะมาดูเมล็ดพันธุ์ที่ร่วงเนี่ยจะเป็นใบแมงลักหรือโหระพาหรือก็กะเพราอะไรก็ไม่รู้นะคะเพื่อนก็มาดูกันเนาะ ก็อะไรที่เกิดขึ้นมาเราก็เก็บกินได้นะคะเก็บกินได้เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ที่ไม่มีปนเปื้อนสารเคมีนะคะค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า